สวัสดีครับ วันนี้มาดูเบื้องหลังครับดีเจไก่การทำงานของเขาครับเอ่อเจ้าพ่อไลฟ์สด
นี่นี่มาถ่ายระบบนี่เคยเห็นบ้านระบบหล่อเย็นนี่ดูดู
ผมติดตามพี่ หืม
นี่ระบบหล่อเย็นดู
เอาโค้ก
เอาพี่
โอ้ยโค้งเลยเหรอพี่
โค้กเลยนะ
โอ้
ถ้าถ้าเป็นโค้กนี่มันจะได้ความหวานไงมันจะทำให้เอ่อระบบการหล่อเย็นดีขึ้น
น้ำเปล่าไม่ได้ใช่ไหมพี่
นะถ้าน้ำเปล่ามันได้มันก็จะไม่ไม่มีความหวานไงแต่ถ้าเราเติม
อ๋อ
เวลาหิวน้ำก็กินกันหก
ความหวานเข้าไป
ดูนะ นี่เหรอคุณหล่อเข้ามาในกล่องนี้นะ
เนี่ยมันเป็นกล่อง
เก็บความเย็นไม่ให้โทรศัพท์มันร้อน
สแตนเลสนะครับ
เออ
ครับ ถ้าเป็นน้ำธรรมดายอดวิวไม่ขึ้นครับต้องเป็นโค้กเท่านั้น
ไม่
ใช่ต้องเป็นต้องเป็นโค้ก
เป็นไง
อืม
โอ้ยเห็นเครื่องมือไงเป็นไง
เพราะว่ามันมันจะได้ความหวานเข้าไปของน้ำตาลที่
ใช่ อืม
มันจะทำให้ความเย็นเนี่ยคงทนมากขึ้น
นี่เป็นไง
เสน่ห์ของการไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ พี่แกะพี่ไก่ใช้กล้องตัวนี้ด้วยเหรอ
ได้สองตัว
ใช้สองตัวแล้วเราลิงก์ยังไงต่อยังไง
ก็อันนี้ไลฟ์สดไงอันนี้เก็บวิดีโอ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดแล้วภาพมันจะไม่ค่อยชัดไง
ใช่
โอ้แน่นอน
เต็มหลอดเวลาหิวก็ดูดเลย
ดูด
กินได้แต่บางครั้งก็ต้องต้องต้องดูด้วยว่าเอ่อข้างในมันมีอากาศหรือเปล่า
เทคนิคตัวใหม่
เป็นไง นี่แค่ก่อนจะไลฟ์เนี่ยเป็นไง แค่ได้ดม
ถ้าท่อมแช่เย็นเนี่ยน่าจะ work กว่านี้นะพี่
นะ
ท่อมแช่เย็น
ไอ้ที่หลังใส่น้ำแข็งแค่ฟิตไว้
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นใบกระท่อมเนี่ยเอ่อองศาความเย็นมันก็จะได้มากขึ้นนะ
ใช่เคลิ้มด้วยไม่เหนื่อย
นะ
ผมหาสาระได้ไหมเนี่ย เราก็ตั้งใจฟัง
เฮ้ยคลิปนี้ล้านวิวนะ
เฮ้ยถ้า ถ้าใส่กระท้อนอ่ะ
แบน แบนนี้เอามาทำไมพี่
อันนี้เอามา <laughs> เวลารถรถไม่ติด
ไม่ได้เกี่ยวกับถ่ายคลิปอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวอันนี้มาสำหรับรถเวลารถไม่ไม่ติดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออก็สามารถทำได้
ก็ถามเป็นความรู้นะครับ
ไม่ เฮ้ยของมัน
อืออ๋อ
ของขนุน
อ๋อ นึกว่า power bank ไอ้ถามไม่ใช่อะไรหรอก
เนื้อ
จะไม่จะเล่นใหญ่อะไร power bank
เฮ้ยแล้วนี่เอาไงรถเนี่ยมันจะตัดมันมัน
ไปนู่นเลย
ไปทางมันจะหมุน
ไปตรงนู้น
ไปริมนู้น
ซ้ายแกก็เดินไปทางซ้ายน่ะ
เดี๋ยวก็จะมาทางซ้าย
มันจะหมุนไปไหนก่อนเอาเอา
มาไปทางซ้าย
ไปนู้นใช่ป่ะ
เออแล้วก็วนมาอย่างนี้หนึ่งรอบ
เอา
ก็ระยะทางก็ประมาณสี่กิโลแล้วพี่
เบิร์ดหนูมาเข้าในร่มตรงนี้
รอบวิ่งนานี่
มาอยู่ในร่มเลย
อ่าเพราะยังไงเขาก็ต้องวนมาทางนี้
ไหน
เดี๋ยวมันมานี่
เขาต้องวนมาทางนี้ วนไปทางซ้าย
เดี๋ยวเจ๊ไก่เดินไปสักสักหน่อยเดี๋ยวเจ๊ไก่ก็เดินย้อนกลับมา
เฮ้ยไปโปรโมทหน่อยดิไปอยู่ข้างหน้าหน่อยดิ
อ่า นี่ครับการทำงานของดีเจไก่ไลฟ์สดนะครับ
มึงเดินให้ดีนะอย่าไปเกี่ยวใบมันแล้วกันแหละ
อืม อ่าผมผมก็ไม่เคยเห็นนะครับดูสไตล์การทำงานของดีเจไก่นะครับ อืม นี่ครับดูความลำบากของแกนะครับไม่ธรรมดา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีนะจากคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ชอบขอบขอบไม่ชอบเลยขับยากขอบขอบ
คุณผู้ชมนะขณะนี้เราอยู่ที่บางเลนครับนครปฐมนั่นเองนะวันนี้เรามาดูรถตัดใบนะครับ
ไม่ดีโดนดินเลย
ผมไม่ถ่ายรถนะครับผมจะถ่ายคนครับ
วันนี้เราอยู่กับเด็กด้วยสวัสดีครับครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับวันนี้นำเสนออะไรครับอยู่เด่น
นี่ก็จะเป็นรถตัดใบนะครับที่ แยก เอ๊ะจะน้ำมันมาเติมหมด นี่เป็นรุ่นสายแยกนะครับน้ำหนักเก้าร้อยสาม เราก็มาตัดงานนะครับที่ตลาดลมนะครับ
เอาวันนี้เรามารับจ้างตัดหรือว่าอะไรครับ
เรามารับจ้างตัดเรา
อืม ดูการทำงานของแกนะครับเนี่ยก็จะมีแฟนแกนะครับนี่ก็จะเป็นตากล้อง กล้อง
ยังไม่ได้เติมเลย
ดูเขาก็จะแพนไป
อ๋อคือว่ามันมันมันตกไปทางนู้น
สุดจัดครับการทำงานครับ
เครื่องยนต์กันมา
ผมติดตามพี่ดีเจไก่มานานแล้วครับแต่เพิ่งเห็นตัวเป็นๆวันนี้ครับ อ่าแกจะชอบไลฟ์สดในงานแข่งเรือแข่งอะไรครับแข่งเรือเรือยาวเรือพายเรือ
เราก็มา
ไททานิกเรือ
โอ้ให้อยู่กับเรา
เหลือแต่เรือดำน้ำครับที่จะให้แกไปไลฟ์สด
ด้วยปั๊มขับขับมอเตอร์ขับเคลื่อนก็เป็นไดกินเบอร์แปดครับ
อืม
ไดกินเบอร์สิบแปด ไดกินเบอร์สิบแปดครับ
อ่าก็จะเป็นสกู๊ปเล็กๆครับเบื้องหลังครับก็จะมีคุณคู่ รถไถทองคำเดินทางไกลมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็พี่เอสายกินนะครับ อ่าเรามาดูเบื้องหลังกันดีกว่าครับอ่าสาระเราไม่ต้องเอาครับ นี่เราเติมน้ำมันนะครับตอนนี้เติมน้ำมันคงไม่ต้องรีวิวนะครับการเติมน้ำมัน ผู้ใดก็เฮ็ดได้ อ่า <laughs>
วันนี้วิจารณ์ผมไปยัง
ยังครับยังครับ ไปพางัวไปกินน้ำหรือยังครับ
นี่ดูกระเป๋าผมผมผมไปเลี้ยงวัวตรง
อืม นี่ครับ เขาไปเลี้ยงงัวมาครับเนี่ย <coughs> นายฮ้อยนะครับนายฮ้อยสันเขาเป็นนายฮ้อย
ใกล้ๆก็เลยเจอรถอันนี้ก็เลยแวะ หอยอีกแล้ว
เพื่อชีวิตมากครับเป็นคนที่ติดดินในถุงนี้มีเป็นล้านครับ
อยากดูว่าในถุงนี่มีอะไร ก็จะมี
มีอะไรบ้าง
กระดาษกาวไว้ฆ่าคนแล้วปิดปากปุ๊บ
ครับ ของค่าปิดปาก
อืมครับปิดปาก แล้วก็จะมี วัสลีน
วัสลีนนะครับกัน
กันรอยแล้วก็มี
เจ็บตูด
สปริงซิ่งเผื่อว่า
จริงครับขายครับ
เผื่อว่าบนปีก
ขายทุกที่ครับอืมใครอยากได้อะไร
บนหลังก็จะมีท่อมีบินหลังบินอะไรเอาถ้าเกิดว่าเจอแวะซื้อได้เลย
ใช่ขายทุกอย่าง ยกเว้นขายหน้าขายตา
<laughs> แล้วก็มีโดรนมีแต่แบต
อูมีโดรนด้วยครับไม่ธรรมดานะครับ
มีแต่แบต เอาเอาเอาแบตโดรนมาทำเป็น power bank ขับไม่เป็น
อ๋อ หากินง่ายๆเลยครับเนี่ย
ใช้ไม่เป็น
อืมซื้อมาสี่ห้าหมื่นไม่ใช้ครับ ใช้แต่กล้องโทรศัพท์นู่นมันต้องของแท้ครับนู่นเขาจะเป็นมีครบทุกอย่าง
มืออาชีพ
อืม จะดู ดีเจพี่ไก่นะครับ
ปีกเอียงได้ด้วย
ผมเป็น เอฟ ซี พี่แกมานานครับ ทีแรกเขาก็เป็นเอ่อดีเจวิทยุนะครับ แต่เนื่องจาก มันสมัยนี้เหมือนว่าเอ่อการโฆษณาการเข้าถึงทางด้านสถานีวิทยุมันมันน้อยนะครับ สปอนเซอร์มันน้อย สปอนเซอร์น้อยก็ดีเจก็อยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่า ไม่มีสปอนเซอร์
เออมันเหยียบเข้าไหม เฉียบด้วยเออแล้วความเสียหายเป็นไง
คนดูเยอะไหมดู
น้อยโอ้ความเสียหายน้อยครับ
คนดูแกเยอะไหม ดูดิ
ที่ไลฟ์สดเหรอ
ใช่
น่าจะเยอะ เพราะคนดูแกแกไลฟ์แต่ละทีก็ไม่หลุดห้าร้อยอ่ะ
โอ้โห <coughs> แล้วมาดูความลำบากของพี่ดีเจไก่นะครับ <laughs>
โอ้โห เปิดลำบาก
เขาทำคลิปเอาไลฟ์สดไปตัดคลิปเลยแหละ
แกสู้ชีวิตมากครับดูครับ
อืม
ก็แสดงว่ามันมันก็เหมือนกับแค่รอยเท้าเดินเท่านั้นเองรอยเท้าคนเดิน
เท่าไหร่ ขึ้นยัง
นี่
ตอนนี้ก็ขึ้นนะครับดีเจไก่ เป็นไงอ้าว คุณดูร้อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยปาด
มีโฆษณาขึ้นด้วยนะ
โฆษณาขึ้นเลย
นั่นนะ
แน่นอนมากครับ
ข้างหลังจะยกขึ้น เอาเดินหน้า
อาแกไม่ต้องมีไมค์ครับ
ถอยหลังครับเวลาถอยหลัง
โด
เฮ้ย
บรรยากาศสดๆเลยเนี่ย
เยอะไหมเนี่ยนี่ครับ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ครับ
ดูที่ไหนไม่ได้เนี่ย
ใช่ ดูตรงนี้ก็ได้
มันมันดูมันดูไม่เน้นมันดูกว้างไป
นี่ครับ เราดูอย่างนี้ครับดูครับดูความลำบากของพี่ดีเจไก่ครับ
ผมชอบผมชอบแกมากเลยเสยดม
เอ้ามันไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้นะครับดูครับ ต้องแหกปากตะโกนดังๆครับจริงๆ ถ้าไม่พูดดังก็ไม่ได้ยินนะครับนี่แล้วเสียงลมเสียงเครื่องยนต์เสียงสิ่งแวดล้อมนะครับ
ธรรมชาติเนี่ย
ใช่
ธรรมชาติเออ ผมชอบผมชอบแกมากเลยเสยดม
มีไม่ใช้ มีทั้งหมดเนี่ย
โอ้เสยดม
ไม่มีไม่ใช้ครับ
เขาติดนั่งไลฟ์สดอ่ะ
อืม
เออเออเออ
ไม่เดินเนี่ยมันมีเสียงเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวอีกสักครู่รอดูแกพี่แกวิ่งตามรถ
ไม่บอกว่านั่งขับก็ไม่สั่น
อ้าว
แต่มาโยก มาอีกแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมเราจะ
คลิปนี้เราไม่ต้องไปดูหรอกครับรถรถตัดใบผมถ่ายไว้เยอะแล้วครับ เอฟ ซี ไม่ต้องดูกันครับ นี่มาดูดีเจไก่ดีกว่าครับ เอาจริงๆครับการทำงานของแกมันไม่ใช่ว่ากว่าจะได้นะครับไม่ใช่ง่ายๆครับ แกเป็นคนคิดเยอะคิดมากครับดูทุกอย่างต้องเป๊ะ
อันนี้น่าใช้อ่ะ
ก็ไม่มีเครื่องไหมครับแต่เวลาเรากลางอ่ะ
นี่
มันก็จะมีออโต้ครับ
อ๋อ เฮ้ย
ด้วย
มันรู้เลยนะ
นี่เอาแล้ว
มันมีโช้คตัวนี้ด้วย
ใช่
ตัวนี้มีโช้คด้วย
เราไม่ต้องมาผูกเชือกมาอะไร
ใช่ไหม อันนี้ก็คืออำนวยความสะดวก
เอาลองเรียนดูลองเรียนให้ดู
อ่ะลองเรียนให้ดูหน่อยนะเรียนให้ดูหน่อยเรียนไทยครับเรียนไทยครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเรียนไทยนะ
เนี่ย
บางทีไล่ๆไปเดินตกน้ำตกกันแทนะครับ มีทุกอย่างนะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ผมก็เคยนะครับถือแต่กล้องมองแต่กล้องครับตกคันเทนาครับ อ้าว
ไปเหรอ คนมาใช้ก่อนนะ
ดู
เรื่องเทอะหมดแล้วนะ
ดูความทุลักทุเลของพี่แกครับ แกลงทุนมากครับ
อะไรนะ
คุ้มกับสี่ร้อยวิวไปเนี่ย
เฮ้ยรองเท้าเปียกแล้วอะ
ฝากฝากไปดูพี่ไก่เยอะๆหน่อยนะ
รองเท้าเปียกแล้วอะ เออเออเออขึ้นมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าทำงานเกินค่าตัวครับ
เฮ้ยพี่เอไม่ขึ้นไปด้วยเหรอ ไม่ขึ้น
เดี๋ยวรถเขาเอียงพี่โน่เนี่ยผมตัวใหญ่
อ๋อ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ ได้มาเลย
เออ
ขอขึ้นหน่อย
ดูลงทุนมากครับ
ขึ้นข้างหน้าเลยพี่สาร
อืม
เอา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 แล้วครับขึ้นอะไรครับขึ้นอะไรครับนี่ครับ สาวดั้มซิ่งครับ เปิดผมหน่อย เปิดผมหน่อยนี่สาวดั้มซิ่งมา
อืมมาดูหนึ่งหน้างานดูครับแล้วก็แฟนแกก็จะ
ไปแล้วพี่สันขึ้นไปอีกแล้วครับพี่สันขึ้นไปอีกแล้ว
นู่นครับ
ระวังกระเป๋าพี่สารเข้าไปพัดลมเด้อ
แผนกล้องจับภาพนิ่งนะครับเนี่ย
เฮ้ยพี่สันระวังกระเป๋าตังค์
อ่ะแล้วก็ถ่ายทำให้ดูเบื้องหลังครับของพี่ดีเจไก่นะครับ
ตังค์มีอยู่สี่แสนกว่าพี่ เฮ้ยสี่แสนกว่า